Hello สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ดิฉันจะมาเล่นสนุกสนาน คือที่บ้าน มันมีวันหนึ่งลูกสาวเอามะนาวดองใส่ถ้วย เอามาให้ดิฉันลองทำกับข้าวให้เขาทาน คราวนี้หลังจากนั้นดิฉันก็เลยสนุกสนานค่ะ เวลาใช้มะนาวเสร็จแล้วก็เลยลองดองดูบ้าง เอาเป็นแบบนี้ ไหนดี คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ว้าว อันนี้แล้วมีวันหนึ่งดิฉันก็เอาต้นส้มจีนมาปลูกหน้าบ้าน แล้วมันออกลูก ไม่รู้จะทำอะไร เอาหมกลงไปใส่ในนี้ด้วย เมื่อกี้นี้ที่คุณผู้ชมเห็น น้องตอนแรกๆเป็นลูกๆ ตอนนี้น้องเริ่มเหลือเริ่มเหลือแต่เปลือกละ กลิ่นก็จะออกมาแปะแปะอยู่อีกหน่อยเดียว ดีมากเลยค่ะ เนี่ย อันนี้ อันนี้เป็นมะนาว มะนาวจะเป็นมะนาวลูกใหญ่นิดนึง ว้าว เนี่ย อันนี้เป็นการทำสามครั้งใส่ลงลงไป ก็เลยมันก็จะมีเนื้อมันขุ่นค่อนข้างจะมีเนื้อมะนาวมันค่อนข้างจะออกมา ว้าว แล้วดูดีไหม อันนี้ดิฉันก็นึกสนุกค่ะ อยากจะเอามันเอามาทำเป็นน้ำดื่มซิว่ามันจะเป็นยังไง แจ้งตำรวจจับให้ข้าพเจ้าเลย ขอโทษทีค่ะ เออเมื่อกี้นี้ <laughs> มีบางอย่างคุกคามนิดหน่อย เสร็จแล้วก็ผสมน้ำ อ้าวเย็น ปิดฝา อ๋อ อ๋อ จะใส่น้ำจนเต็มเหยือกเลยแล้วกัน โอ้ รสชาติประหลาดแปลกๆ <laughs> ยังใส่ได้อีก แล้วเราก็จะเติมน้ำเชื่อมลงไปอีก เอาไว้ดื่มเป็นเครื่องดื่มอุ่นๆหรือเย็นๆตอนหน้าหนาวนี้น่าจะรู้สึกดี หน้าหนาวก็ดื่มตอนทำเป็นแบบอุ่นๆเนาะ เราก็ใส่ตู้เย็นไว้ดื่มตอนช่วงตอนอากาศร้อนๆตอนช่วงกลางวัน สำหรับดิฉันต้องหวานเพิ่มอีกนิดนึง เราต้องเย็นเพิ่มอีกกว่านี้อีกนิดนึงต้องใส่น้ำแข็งนะเนี่ย <laughs> ว้าว ผมรู้สึกว่าอร่อยแน่ๆ จริงๆต้องมีน้ำแข็งดิฉันว่ามัน work มากเลยอ่ะเพราะว่าลดความฝืดคือ ความขมของ ของอ่าตัวเปลือกมะนาวใช่ไหมล่ะคะ มันลงไปอยู่ในนี้ ถ้าคนที่ไม่ชินก็จะรู้สึกแปลกๆแต่เอ๊ะ มันจะไม่อร่อยได้ไงทำไมเหล้าไม่เหล้าก็ขมทำไมถึงอร่อยอะ <laughs> อันนี้อร่อยแน่นอนแล้วลองได้ หอมด้วย จริงๆเราสามารถ matching ไปกับอย่างอื่นได้อีกเลยดิฉันจะทำแล้วลองทานอีกมา ใช่เจียน